ทางด้านของด่วน 99 สจโต้งปราจีนนะครับ วันนี้ได้เหรียญทองสมความตั้งใจ พูดถึงเกมในวันนี้สักหน่อยครับ
ก็ยกแรกก็เสียเปรียบเขามากครับก็คู่ชกเขาสูง
วางแผนยังไง
ก็เดินอัดยกแรกเลยครับก็ให้เขาหมดครับ
บทไปเรื่อยๆหนักใจไหมทีแรกๆ
ใช่ ก็หนักใจครับเขาใหญ่
เขาไม่ยุบเลย
ใช่
นะฮะบทไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในช่วงของยกที่สอง
ใช่
ยกที่สองที่ทำอะไรเขาบ้าง
ก็ต่อยหมัดครับต่อยได้อาการได้นับครับ
เป็นชุดเลย
ใช่ครับ
ได้นับด้วย
ใช่
โอ้โห แล้วก็ถึงยกที่สามนี่ถือว่าชี้ขาดแล้ว
ใช่ครับคู่ขี้ครับ
คู่ขี้
ใช่
แล้วก็ชนะคะแนน
ใช่
นะครับ รู้สึกไงบ้างกับเหรียญทองเหรียญนี้ครับ
ก็ภูมิใจมากครับ ก็เป็นไฟต์แรกที่ได้มาต่อยครับ ที่ได้เหรียญทอง
นะฮะ ก็ต่อไปในอนาคตถ้าหากว่ามีโอกาสได้รับใช้ชาติจะเป็นไง
ก็ก็ต้องใช้ชาติ
พร้อมนะพร้อมรับใช้ชาตินะครับนะครับ
พร้อมครับ
ผมฝากถึงแฟนมวยชาวไทยที่ให้กำลังใจเราซะหน่อยฮะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ครับ ก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ได้เหรียญทองกลับบ้านครับ
นะฮะ ขอบคุณมากเลยนะฮะเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีข่าวออกมาว่าจะให้ทางด้านของด่วน 99 เนี่ยเจอกับฉลามชลสามารถพยัคฆ์รุนยิม
ครับ
นะฮะร้อยหนึ่งกับร้อยสามรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกผมเสียเปรียบมากครับ ก็ถ้าไม่ต้องต่อดีกว่าว่าต่อยร้อยสามเท่ากันไปเลยครับ
เอาร้อยสามเท่ากันเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าชื่อเสียงบารมีมวยของเรานั้นเหนือกว่า
ร้อยสองร้อยสอง ใช่
แต่ว่าเขาก็ต้องให้เราต่ออยู่ดีแหละ
ร้อยสองร้อยสามได้ครับ
แต่ว่า แต่สักปอนด์หนึ่งก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
อืม
สักสักร้อยสองร้อยสาม
ได้ครับ
ได้อยู่เหมือนกัน
ครับ
ร้อยสองนี่ก็ถือว่าลดลดสุดๆแล้วยัง
ใช่ครับ
สุดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอกัน
น่าจะได้เจอกันแน่นอนครับ
นะฮะ พร้อมนะ พร้อมนะ
พูดถึงคู่ชกหน่อยถ้าได้เจอกับ
ครับ
ฉลามชนเนี่ยเป็นไงบ้างเขามีอาวุธไหนที่น่ากลัวบ้าง
ก็ จุกจิกเร็วครับ มีลูกถีบสกัด
เมื่อวานที่ดูเกมการชกเขาไหม
ก็ดูครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ชกน่าจะชกยากครับเพราะเขาเร็วจุกจิก อาจจะเดินไปโดนถีบโดนอะไรได้ครับ
อืม คิดว่ามีแก้เกมจุดไหนไหมถ้าสมมุติได้เจอกับเขาอะเรามีลูกไหนไปแก้ไหม
ก็เดินติดตัว ก็ปัดอาวุธลูกถีบ แก้ลูกถีบ
ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ